ขอวิดีโอไว้ด้วย สวัสดีค่ะครูธิดาฮาวปินใจกับวิชาเชื้อเพลิงเพื่อการคมนาคมตอนนี้เราอยู่กับห้องมสามทับสิบเอ็ดนะคะโอเคเราจะเปิดกล้องทักทายหน่อยนะคะ เริ่มค่ะ เปิดกล้องนะคะ เชิญค่ะ เปิดกล้องนะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะเชิญนะลูก นับหนึ่งถึงห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคเปิดค้างไว้ก่อนนะคะเปิดค้างไว้ก่อนนะคะจนกว่าการเช็คชื่อจะเสร็จสิ้นนะคะถึงจะอนุญาตให้ปิดกล้องได้นะคะสำหรับคนที่ไม่เปิดกล้องในตอนนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่เปิดกล้องในตอนนี้มีทั้งหมดอ่ากี่คนเนี่ย ก็ประมาณแปดเก้าคนนะคะให้ส่งแชทมาบอกหน่อยว่า เหตุผลอะไรถึงไม่เปิดกล้องนะคะแล้วเดี๋ยวจะเซฟแชทไว้ด้วยเนาะ ขออนุญาตเช็คชื่อแล้วนะน้องทัน เด็กชายทัน
ครับมาครับ
ทันเปิดกล้องไม่ได้ทันส่งแชทมาบอกครูจอยหน่อยนะจ๊ะ ส่งแชทซูมนี่นะจ๊ะ แชทซูมเลยนะจ๊ะ น้ำใส มาไหมลูก อ่าน้ำใสไม่มา น้ำใสไม่มาปอปานสุพิชา
มาค่ะ
โอเคปอปานสุพิชาน้องเนยนินยา
มาค่ะ
เนยนินยามานะคะน้องเมษาสุพนัน
มาค่ะ
น้องเตอเตอร์ธนกฤษ
มาครับ
น้องไอซ์เจติพัฒน์เจนนิพัฒน์
มาครับ
น้องไผ่นิติภูมิ
มาครับ
น้องไผ่เปิดกล้องไม่ได้น้องไผ่พิมพ์ส่งมาให้ครูในแชทซูมนะลูกเนอะ น้องฟุกจิรายุ
มาครับ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งปิดกล้องนะคะจนกว่าจะเช็คชื่อทุกคนเสร็จนะน้องดีมกมลชนก
มาค่ะ
เยี่ยมจ้ะน้องอิมกนกวาน
มาค่ะ
น้องอุ้มพรพัฒน์
มาค่ะ
พรพัทระน้องนายชยาพร น้องธันวาธนบาท
มาครับ
น้องชินวชิรวุฒิ
เออมาครับมาครับมาครับ
ครับผมน้องธันวาสิริวิมล
มาค่ะ
น้องเพลงกชกร
มาค่ะ
น้องเจี๊ยบพัชรพร
มาค่ะ
น้องเบสนันทวัฒน์
มาครับ
เบสเบสเปิดกล้องได้ไหมเบสอยู่ไหนคะ
ไม่ได้ครับ
โอเคเบสเบสรู้จักพี่พี่เต้ไหม
ใครอ่ะ
นามสกุลเบสเหมือนพี่เต้ที่จบม หก ไปแล้วเลยอะ ปันจุติ
ครับ ไม่รู้อะครับ
อ๋อโอเคนึกว่าเป็นญาติกันโอเคน้องเต้เอกริน
มาครับ
น้องตังเมรัตติพร
มาค่ะ
ตังเมแล้วก็น้องทีมวรพงศ์
มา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 ครับ
<laughs> ทีมส่งส่งมาในแชทหรือยังทีมเปิดกล้องไม่ได้
ส่งไปแล้วครับผมไม่มีกล้องครับ
จ้า โอเคจ้าน้องนายธัญญาสิริ นาย นาย